หมาหื่นแต่หาเมียให้ไม่ได้ มาค่ะเดี๋ยวมอเล่าให้ฟัง วิธีแรกนะคะ พาน้องหมาไปทำหมันค่ะ ข้อดีไม่หื่นตลอดชีวิตค่ะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ไม่ล่าเริง ไม่สดใส ขี้เกียจ ไม่กระตือรือร้น แถมอ้วนง่ายพออ้วนเสร็จความดันเบาหวานเรื่องของกระดูกก็อาจจะตามมาในอนาคตนะคะ หรือแบบที่2ค่ะ ช่วยเขาค่ะ ช่วยปลดปล่อยความต้องการทางเพศให้เขา ไม่ต้องอายค่ะ เรื่องแบบนี้ไม่ว่าคนหรือน้องหมาเป็นกันได้ค่ะ ลดความเครียด ลดอาการก้าวร้าวทำให้สุขภาพจิตดีสดใสล่าเริงเหมือนเดิมค่ะ ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะ ถ้าชอบทำหมันก็พาน้องหมาไปหาคุณหมอได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าน้องหมาจะไม่เหมือนเดิม เสียสมดุลจากที่ธรรมชาติให้มานะคะ ไม่สดใสไม่ล่าเริงขี้เกียจนะคะ ไม่วิ่งไม่เล่นแล้วก็อ้วนง่าย หรือแบบที่2นะคะ ง่ายๆ สุขภาพจิตดีทำให้เขาเองได้ง่าย ๆ ที่บ้านเพียงเดือนละ 1-2 ครั้งแค่นั้นค่ะ ทำไม่เป็นค่ะ อยากช่วยแบบที่2นี่แหละ อยากจะปลดปล่อยให้เขา แต่ทำไม่เป็นสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้วิธีการปล่อยน้ำเชื้อตัวผู้ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องหมา พิมพ์สนใจใต้คลิปวิดีโอนี้มม.เปิดคอร์สสอนอยู่ และเจอกันในคอร์สนะคะ